โอเคครับก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เล่นกันเอาไว้ใน part ที่2นะครับงั้นอันนี้ก็เป็น part ที่3แล้วนะครับงั้นเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากการอัพตัวละครก่อนเลยครับอัพนี่เลยอัพดาบเป็นเลเวล3และอัพไอ้นี่เป็นเลเวล2นะครับ โอเคครับงั้นแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับต่อจาก part ที่แล้วเราเล่นไว้ที่ ตรงต้านกองทัพใช่ไหมครับอันนี้เป็น part ที่3แล้วนะสำหรับ Stick War Legacy นะครับในช่องของ Time Siber นะครับเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นซีรีส์เลยครับ Stick War Legacy ของเรานะครับงั้นเราก็จะไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับใน อะไรเนี่ย Magic Q นะครับ เราจะเริ่มเล่นกันเลยงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดเลยครับ
ขุดแล้วขุดอีก น่าเบื่อ
เอาละกองทัพมาเหมือนเดิมไปขุดขุดขุดเร็วเข้าไป เดี๋ยวขอดูกองทัพมันหน่อยสิ มันก็มาขุดกันเรียงหน้าเรียงตา มากัน5คนเลยเหรอล้อก็เล่นมันเนี่ยเฮ้ย ล้อก็เล่นหรือเปล่า5คนแล้วฝั่งเรา แล้วก็5คนแต่มาช้าโอ้ตายละ ถามจริง ตอนนี้กองทัพต้องมาก่อนแล้วกองทัพนักรบ ฝั่งมันเป็นฝั่งเมอร์ลินเวทมนต์นะครับ เยี่ยมแล้ว พวกเมอร์ลินงั้นเหรอ ชักน่าสนใจแล้วสิ เวทมนต์ เราต้องไปป่วนก่อนแล้วไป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 ป่วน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  ซึ่งมันเป็นการเสียเวลาเราป่วนครับ เอาก็ถ้าเห็นอาวุธเทพขนาดนี้ผมก็ไปฟาร์มมานะครับไม่มีอะไรมาก คือ มันก็ไปถ่วงเวลาป่วนมันนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละก็ ผมไปฝึกมาในด่านปกตินะไปเล่นมาเราไปฟาร์มมา แล้วพบว่าไอ้เมอร์ลินเนี่ยมันป่วนมากนะครับตอนเล่นระดับยากสุดเนี่ย มันจะป่วนมากเลยครับเราต้องแบบ รีบเติมกำลังพลแล้วก็รีบไปโจมตีมันให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ไม่งั้นแล้วก็จะลำบากนะครับเพราะว่าเมอร์ลินเนี่ย มันเป็นสายแบบโอ้โห มันตีเราแบบยับเลยครับ จนตอนที่กำลังพลมันน้อยเราต้องรีบตีมันครับ ไม่งั้นเราจะสู้ยากสู้มันยากนะครับ จังหวะนี้ไปเลยครับไปเลยครับไม่ต้องเสียเวลา เอาเมอร์ลินไปให้ตายครับจังหวะนี้จัดการเมอร์ลินมัน แล้วก็ตีพลมัน ตีคนแรกมันเร็วเร็วเร็วคนแรกมัน ถอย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  พวกเมอร์ลินเนี่ยมันเหลี่ยมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นจำนวนครับเน้นจำนวนอย่างเดียวจำได้ ในจำนวนล้วนๆครับเน้นจำนวนเข้าสู้ เดี๋ยวที่มันมาครับปล่อยให้มันขุดแรกครับ เราต้องบุกโจมตีตอนนี้แล้วครับโจมตีคนขุดแรกมันด่วนๆครับ ถอยครับถ้ามันยิงเราต้องถอยครับไม่งั้นไม่เดี๋ยวตายโอ้ข้าว เอาอีกแล้วข้าวอีกแล้วเหรอ ไอ้ดีข้าว part เท่าไหร่แล้วเนี่ย part แรกก็ข้าวนะหรือเปล่าวะมีเปล่าวะ ไม่รู้เลยจำไม่ได้แต่จำได้แน่ว่า part 2มีข้าวโอ้ยตายเถอะไปรู้จักกันตอนไหนวะเนี่ยโอ้ยตายเหอะพระเจ้า เอาละดูท่าเมอร์ลินมันจะมาแล้วนะครับเราต้องโจมตีตอนนี้แหละ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราต้องรีบโจมตีมันโดยด่วนแต่ตอนนี้เรารอกำทับก่อนสักแป๊บนึง นะครับ เราก็ต้องรีบพอกองทัพมาปุ๊บเราต้องรีบโจมตีมันเลยทันทีนะครับ ต้องไม่เสียเวลา ผมจะเหลือ2คนพอ กองทัพมันก็จะพอแล้วประมาณนี้แหละ เราพสนุแป๊บหนึ่ง พอสนุมาปุ๊บเราก็โจมตีมันเลยตัวมัน1,200ใช่ไหมเราคงขุดไม่เร็วขนาดนั้นหรอกแป๊บเดียวได้1,200น่ะ เป็นไปไม่ได้นะ เราต้องให้จำนวนจบเกมตั้งแต่ต้นเกมไง speedrun เกมไวอ่ะ <laughs> บอทคงงงน่าดูนะ ระดับ hard กับระดับ hard เถอะครับมาขนาดนี้ speedrun เกมไว ในจำนวนเข้าสู้อย่างเดียว ฟันโมลิมันฟันโมลิมันเยี่ยมเยี่ยม เอาละไปตอนนี้ฟัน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  โมลิมันมาแล้วมันมาถอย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  ให้มันออกมาก่อนครับ พอมันออกมาสักแป๊บนึงเนี่ยประมาณ ตรงเนี้ยเราค่อยโจมตีนะครับไม่งั้นมันจะแบบมันจะได้เปรียบนะครับ แล้วก็เข้าไปโจมตีตอนนี้เลยเนี่ยเสียเวลา โอ้พระเจ้ามากัน3ตัวโอ้แย่ละ3ตัวอย่างนั้นเหรอจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยก็ให้มันรู้ไปดิเมอร์ลินก็เมอร์ลินดิเราเน้นจำนวนเว้ย จำนวนในจำนวนกับความเก่งกาจ ไปไปฟันมันฟันมัน เฮ้ยยับนี่จำนวนเราเยอะกว่านี่กลัวอะไรเนี่ย ไปไป จำนวนเมอร์ลินก็เมอร์ลินนี่จำนวนเราเยอะกว่านี่จำนวนนี่จำนวนนี่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้แล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเราตีแล้วครับตียับมากโอ้โหครับจังหวะนี้ มันจะระเบิดแล้วโอ้โหตอนนี้ครับรูปปั้นมันพังเรียบร้อยครับไม่เหลือซากครับและเราก็จะได้รับชัยชนะมาอีกครั้งครับ เอาละแล้วทีนี้เราก็จะได้ตัวเมอร์ลินมาแล้วใช่ไหมครับโอ้โห จากนี้เราก็เป็นชัยชนะของเราอีกครั้งครับเมอร์ลิน เสกพวกกับไอ้นี่นะโอเค พอได้อันนี้มาปุ๊บเราต้องอัปเกรดอันนี้ให้เต็มก่อนครับ แล้วเราไปอัพสปาร์ตาครับเพื่อให้มันโหดขึ้นกว่าเดิม งั้นเราไปเมื่อเป็นการเสียเวลาไปด่านต่อไปกันเลยครับโอ้โหนี่มา ด่านต่อไป พุชแลนด์นะครับโอ้โห เลี้ยวขี่รถคดเคี้ยวนะครับมาเล่นกันเลย ทำลายรูปปั้นได้เลย พี่น้อง ขุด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 5คน มันก็มาแล้วครับตอนนี้มันส่งนักดาบมาแล้วโอ้โห เราต้องรีบขุดกันหน่อยนะครับต้องคุมด้วยตัวเองแล้วไม่ได้การ ต้องคุมด้วยตัวเองนะครับถ้าหากเราไม่คุมด้วยตัวเองเนี่ยดูท่าอะไรมันเสร็จช้าครับท้องพวกเนี้ย ขุดเลยวะเนี่ยโอ้ตายละต้องรีบขุดครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเจอกันตอนกองทัพน่าจะใกล้พร้อมเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมว่าแค่นี้กองทัพเราก็น่าจะเพียงพอสำหรับการต่อสู้กับมันแล้วครับแต่ขอดูกองทัพมันหน่อยสิ โอ้โหเรียงนั่นเรียงตามชายเมียงเชียงใหม่เลยทีเดียว โอ้โหครับจังหวะนี้ครับไปนะครับมันอะไรของมันเนี่ยโอ้มันเหลี่ยมมันเดินไปเดินมา โอ้โหมาครับจังหวะนี้เรากดมาแล้วครับโอ้กองทัพเรามาพร้อมแล้วครับ ยิงครับยิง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  ตีครับตียิงแล้วก็ตีแล้วก็ยิงครับโอ้โห กองทัพเรามาครับจำนวนเยอะมาก เราไม่สนใจมันครับเราตีรูปปั้นมันครับจังหวะนี้ มันมาครับมันมาแล้วถอยครับเราถอย โอ้เราถอยก่อนครับจังหวะนี้ เราให้ล่อมันออกมาครับล่อมันออกมาจากนั้นแล้วก็ค่อยตีครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหครับ กองทัพเรามาเรื่อยๆครับเราไม่ต้องกลัวครับโอ้โหกองทัพเรามาเต็มแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับโอ้โหตีครับจังหวะนี้ มาแล้วครับจังหวะนี้ มาครับโหดแค่ไหนก็แพ้หมาหมูโอ้โหแต่ตอนนี้เราโดนหมาหมูครับยิงก่อน ยิงก่อนครับกองทัพเราปั๊มไม่ทันนะปั๊มไม่ทัน ตอนนี้เราต้องถอยก่อนครับถอยไปตั้งหลักก่อน ธนูมันเอาเรื่องอยู่ครับ กดคนแรกทำไมเนี่ย โอ้ไปต้องตีแล้วครับจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วธนูมันยิงไม่หยุดเลยครับ นี่ครับ ตายครับตายตายตาย นี่ครับ จังหวะนี้ครับมันยิงครับแล้วก็ยิงเหมือนกันครับคิดว่าเราไม่ยิงหรอครับ คิดว่ามันมีพลธนูไฟเดียวแล้วครับมันยิงครับมันยิงครับโอ้ทีนี้พลธนูตายหมดแล้วครับ นักดาบของเราเอาแล้วครับเอาเรื่องครับมันถอยครับ เราต้องถอยก่อนครับตอนนี้กองทัพเราไม่พอ คนเราน้อยเกินไป แต่พลธนูแล้วก็เยอะอยู่นะครับ พลธนู5คน กับนักดาบที่อัพมาเต็มถึง 7-8 คนนะครับจังหวะนี้แล้วก็ต้องรอคนของเราก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็สู้ไม่ได้ครับคนมันเยอะเกินไป มันเหลี่ยมครับแต่จังหวะนี้ดูท่ามันจะไม่มีกองกำลังเหลือแล้วครับเพราะฉะนั้นเราไปเลยครับแค่นี้ก็แค่นี้ครับโอ้โหครับจังหวะนี้เราวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับโอ้โหไปแล้วครับตัวเปิดครับเปิดก่อนกระโดดเปิดไปไฟมันไม่โดนครับโอ้โหแต่มันก็ตายครับเพราะโดนฟันทีเดียวตาย โอ้โหเอาแล้วครับป้อมปืนของมันยิงมาแล้วครับธนูมันยิงมา โอ้โหมันเรียกกำลังเสริมครับแต่เราไม่กลัวครับเราไม่กลัวกำลังเสริมมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ครับจังหวะนี้ฟันกันมั่วอีตัวครับธนูก็ยิงกันไม่หยุดแล้วครับโอ้โหฟันกันมั่วอีตัวครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้พอธนูมันโดนฟันยับเลยครับโอ้โหตายกันรัวๆครับ โอ้โหครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับจังหวะนี้ ดูเดือดมากครับดูเดือดเลือดพล่านครับดูเดือดเลือดพล่านครับโอ้โห และจังหวะนี้ครับเราก็จะได้เป็นฝ่ายชนะในไม่ช้า เราฟันกันยับแล้วครับพลอีก17คนยังไม่ออกมาครับและรูปปั้นมันพังไปแล้วโอ้โหครับจังหวะนี้ ก็เป็นฝ่ายเราครับที่กุมชัยชนะมาอีกครั้งนะครับโอ้โห <laughs> มันก็ทำไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปครับ แล้วคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อความสนุกสนานและสนุกตลกตลกนะครับ ถ้าทุกคนต้องการ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปต่อ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมกันครับ โอเคครับสำหรับ part นี้วันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนครับไว้เจอกันครับ แต่ก่อนอื่น อัพตัวก่อนดีกว่า อัพเอาเป็นตัวธนูแล้วกัน ธนูดีไหมอ่ะ อัพธนูมา โอเค เจอกัน part หน้าครับ